สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีตอน 4:30นะคะ ที่ควีนสแลนด์ออสเตรเลียนะคะ วันนี้มาทำงานนะคะ ทำงานที่ฟาร์มราสเบอร์รี่นะคะ จะมาตัดต้น ตัดแต่งต้นนะคะ ตัดแต่งต้นอ่อน ของราสเบอร์รี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอน 4:30เนาะรอเพื่อนมา ทำกันอยู่ 3-4 คน เมื่อวานก็ มาทำวันแรกนะคะ เมื่อวานทำฝั่งนี้เนาะ ปวดเนื้อปวดตัวกันไปเลยทีเดียวเชียว ตัดแต่งต้นนะคะ มาดูรอยที่ตัดไปเมื่อวานที่ทำกัน จะตัดแต่งประมาณนี้ ก็จะให้เหลือ3ต้นเนาะ ตัดแต่งให้เหลือ3ต้นที่คิดว่าแข็งแรงที่สุด เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่คือราสเบอร์รี่เนาะ ลักษณะ การปลูกของเขา จะเป็นแถวเป็น แนวแบบนี้นะคะ เป็นรู นี่ เป็นซุ้มนะคะ ปลูกในซุ้ม ปลูกในถุง ปลูกในถุง แล้วก็ มีเชือกขึงแบบนี้ เป็นแถวเป็นแนว เดี๋ยวเข้างาน 5:00นะคะ พอดี วันนี้ออกมาเร็ว กลัวรถติด รถไม่ติดนะคะ วันนี้วันเสาร์ ก็ มาแต่เช้า แสงแดด เพราะว่าร้อนนะคะ ต้องเข้างานแต่เช้า จะได้เลิกเร็ว นี่ก็เป็นที่ยังไม่ได้ตัดเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเริ่มทำ ซุ้มนี้ ที่ยังไม่ตัดก็จะประมาณนี้ ก็จะมีต้นอ่อนเต็มไปหมดในถุงเนาะ แบบนี้เนาะ แต่ละถุง เราก็ต้องเลือกตัด เฉพาะที่ แข็งแรงไว้ เอ้ย ไม่ใช่ ตัดต้นอ่อนที่มันเล็กๆ ที่ไม่แข็งแรงตัดทิ้งไป ก็เหลือเฉพาะต้นที่แข็งแรงเอา3ต้นพอ เขาบอก เหลือไว้3ต้นพอ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ สดชื่น สายๆมาก็จะร้อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มากันละ ก็จะมี หลายซุ้มอยู่ โอ้โห 4:30จะเกือบ 5:00แล้วค่ะ ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว <laughs> ไม่ใช่สิตี เราดูผิดขอโทษเกือบตี 4:45ประมาณนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็มา เดี๋ยวจะ ให้ดูวิธีตัดอีกทีเนาะเดี๋ยว คอยดูตอนตัด มาค่ะมาดูวิธีตัดแต่งต้นราสเบอร์รี่นะคะ ไหนเดี๋ยว
เออทำคลิปแล้ว
เห็นไหมเอ่ย ช้าๆ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
ไวมาก
โอ้ต้องช้าๆใช่ไหม
เปล่า เปล่าเอาตามนั้นแหละแต่พี่น่ะไม่ทัน ตามที่ นี่นะคะวิธีเอาต้นอ่อนๆที่มันไม่แข็งแรง ทิ้งไปเนาะ แล้วก็เหลือไว้ประมาณ3ต้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเปิดน้ำ สปริงเกอร์ใส่ วันนี้อากาศอบอ้าวนะคะ ทำกันอยู่5คนใช่ไหมเอ่ย2 4 6คน <laughs> 6คนลืมนับตัวเอง นะคะนี่แหละบรรยากาศ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเสร็จเที่ยง กด
ท่านั่งแต่ละคนสิ
หรือเปล่า ฮะ ถ้านั่งแต่ละคนปวดหลังปวดเอวกันไปตามๆกันนะคะ
ดูท่า
นู่นผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่นะ
บ้านลืมดู
<laughs>
บ้านโคกดูอยู่
มีแต่สาวไทย มีอยู่หนึ่งหนุ่มนะคะหนึ่งหนุ่ม แล้วก็4สาว โอ้ย5สาวตกอีกแล้วตกเลขอีกแล้ว นี่เหลือประมาณแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ใช่ไหมเสร็จแค่นี้เราก็เสร็จใช่ไหม เรานี่แหละหลังอะเอวเนี่ยเสร็จหมดละ <laughs> โอเคนะคะนี่ก็เป็นวิธีดูอีกทีดูอีกทีเดี๋ยวช่วยเพื่อนต่อ นี่ โอ้โหชำนาญมากชุบชุบชุบ ใบเหี่ยวก็ทิ้งไปใช่ไหม โอเคนะคะไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม บ๊ายบายค่ะ